ใหม่นะครับลุ้นรับแหวนวงแหวน กิจกรรมใหม่นะครับหมุนวงล้อล่าแหวนสมเสร็จหรือว่าที่จะเรียกว่าแหวนช้างขอเรียกว่าแหวนช้างแล้วกันเนาะติดปากมาสักขนาดนี้แล้วนะครับแหวนสายควบคุม debuff ชั้นดีสำหรับการรับ stack ชั้นยอดจะมีอะไรยังไงในตู้กันบ้างเอาเท่าไหร่ยังไงดีเดี๋ยวเรามาลองพูดถึงกันครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer นะครับวันนี้เราก็อยู่กับสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามกับกิจกรรมวงล้อใหม่นะครับที่ให้เราเนี่ยสามารถลุ้นรับ skin แล้วก็จะเป็นทางด้านของตัวดาบแล้วจะเป็นของรางวัลแรกที่สุดนะครับนั่นคือทางด้านของแหวนสมเสร็จนะครับขอเรียกแหวนช้างเนาะโดยแหวนช้างวงนี้เนี่ยถือว่าเป็นแหวนที่ ดีมากๆนะครับถ้าเทียบนิ่งเซิร์ฟเป็นแบบเซิร์ฟเลเวลไม่เยอะมากๆครับในการเอาลงเล่นอะไรต่างๆสามารถทำ stack ได้ดีมากๆสมมุติว่าเราเอา1วงเนี่ย50,000 ปีนะครับหลังจากเราปล่อยทักษะวิญญาณนะครับใช้ทักษะวิญญาณอ่ะเราจะมอบ stack ให้ศัตรู1ชั้นนะครับแต่ละชั้นเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 10% กระตุ้นใน turn ใดๆก็ตามซ้อนทับได้ทั้งหมด3ชั้นเท่ากับ 30% ครับแค่มีแหวนวงนี้ 50,000 ปีวงเดียวครับคุณสามารถรับ stack damage สุดท้ายนะครับย้ำนะครับว่ามันคือ damage สุดท้ายได้ถึง 30% เลยนะครับและทางด้านของ 100,000 ปีนะครับก็ทำให้เราเนี่ยหากว่าเราทำถึง3ชั้นไปแล้วนะครับทำให้เป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 150% บวก 30 กลายเป็น 180% ครับ เพิ่มขึ้นนะครับไม่ได้คำว่าเพิ่มขึ้นเป็นแปลว่าเพิ่มขึ้นแปลว่าบวกขึ้นมานะแล้วก็ 150,000นะครับแต่ละ turn สามารถซ้อนทับได้2ชั้น limit เพิ่มเป็น6 stack เลยนะครับก็ยิ่งดีก็ไปใหญ่ส่วน 200,000 เนี่ยในทุกๆ3ชั้นเนี่ย damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น 150% เพิ่มได้สูงสุด 300% เพราะว่าได้6ชั้นนะครับ3คูณ2ก็150คูณ2ก็300 4ดาว trigger ทักษะวิญญาณทำให้ได้รับเป้าหมายลดลงและทำให้คีเป้าหมายลดลง 400,000 ปีเนี่ยจะเป็น PVP ซะมากกว่านะครับส่วน buff ตีกระดูกเนี่ยจริงๆอ่ะ100,000ก็ได้นะสำหรับคนที่จะหา6วงครับ100,000ใช้6วงเท่านั้นนะครับแล้วก็มันจะพัฒนาเป็นแหวนลุงซึ่งเราจะต้องเอามันมาฟิวชั่นกับแหวนวงนี้ใน
我已率先摘取神奇的会。
จานน่าจะยังทำไว้ไม่ครบเหมือนกันนะครับนี่แหวนวงนี้ครับใช้แหวนงูเนตรมายาดาวดึงนะครับสำหรับฟิวชั่น4บวก4เป็น8นะครับก็ถือว่าเป็นแหวนที่ดีมากๆเลยแหละนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแวะแว็บส่องแป๊บนึงนะเพื่อนนะว่ามันมีเอ้คุณอายโกจินี่ น่าจะมาแล้วมั้งนะครับคนที่สวมใส่เนี่ย อันนี้บอกไว้ก่อนอ่ะอันนี้จะมาเกริ่นเรื่องของผู้ที่สวมใส่ไว้ก่อนนะครับ
我已率先摘取神器的桂冠。
คือมันใส่ได้ในหลาย ๆ patch ในหลาย
在海洋的
ๆ meta ในการเล่นของแต่ละคนเนี่ย
我找到了真正的力量
ก็ขึ้นอยู่กับการเอาไว้ใส่ได้เลยนะครับ
与归属。
ซึ่งมันจะมี patch ที่เปลี่ยนตัวละครในการสวมใส่ มันเลยต้องเปลี่ยน status นะครับ ดังนั้นถ้าเราให้เทพสมุทรถือเนี่ยถือได้ไหมถือได้ครับ จะถือครองเป็น cri damage นะครับ
这世间
ปีปิตงเป็นทางด้านของสปิริตนะครับแล้วก็ทางด้านของตัวละครในอนาคตคือเซียวเซียวนะครับ
都应臣服于我。
เซียวเซียวจะถือครองเป็น speed นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าหาแหวนที่เป็นออฟตันเอาไว้เปลี่ยนนะครับ ที่มันจะสามารถหลอมใหม่ได้ แล้วก็แค่มีแหวน ปกติเราต้องหา 16 วง แล้วก็เป็นเพิ่มเป็น 18 วง 3 วงหลักนะครับ speed cri damage แล้วก็เป็นทางด้านของสปิริตแต่จริงๆตัด cri damage ได้นะ เทพสมุทรไม่ต้องถือก็ได้ เอาไปให้ บอกปีปิตงถือใน patch เนี้ยปีปิตงถือดีที่สุดนะครับ แล้วก็ใน patch หน้าก็เป็นเซียวเซียวถือก็ได้นะครับ หรือว่าเอาไปไว้กับตัวทางด้านของ อาอินนะอาอินก็ใช้สปิริตดังนั้นเนี่ย cri damage จริงๆเนี่ยถ้าแบบไม่ก็ได้นะ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องแบบไปขวนขวายหากันเยอะไว้สำหรับใช้งานนะครับ แล้วเดี๋ยวในการตีกระดูกเราจะเปลี่ยนแหวนปีปิตงเนี่ยทักษะนี้เป็นแหวนที่1ครับ เราจะกลับไปใช้แหวน 1 ในการ เล่นแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์ทางด้านของกระดูกขาฟิวชั่นของมังกรขาวแล้ว เพราะว่าการ buff จากแหวนช้างเนี่ยมันดียิ่งกว่านะครับ โดยเฉพาะเมื่อเราขึ้นแหวนรุ้งแล้วนะครับ บอกเลยว่าคำเดียวอร่อยจุ่มจุ่มเจาะนะครับ คือมันสามารถแบบเขาเรียกว่า พัฒนานะครับพัฒนาแหวนช้างรุ้งแหวนช้างงูของเรานะครับทำให้อัปเกรด damage ได้ 15% นะครับ2 stack สูงสุด 6 ชั้นเลย รวมถึง 600,000 ปีนะครับ สามารถอัปเกรดได้สูงสุดถึง 720% ซึ่งมันแรงมากๆ แล้วก็ 800% ถ้าหากว่า stack เต็มนะครับ เราจะได้รับความเสียหายให้ศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับใน turn นั้นนะ ซึ่งมันดีสุดๆเลย ส่วน 900,000 ปีเนี่ยกับ 1 ล้านปีจะเป็นทางด้านของการ PVP ก็คือลดทอน damage ทำให้ damage ศัตรูสร้างลดลงนะครับ จริงๆจารย์ว่า 800,000 ปีก็เพียงพอ แต่สำหรับจารย์ว่าน่าจะได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเรามาดูในตู้ก่อนนะครับ
想探
ในตู้นี้นะครับเราจะมีทั้งหมด 3 หน้านะครับ โดยแต่ละหน้าเนี่ยจะมีการใช้งานที่ แต้มที่ต่างกันนะครับ หน้าแรก 2,500 หน้า 2 4,800 นะครับ แล้วก็ใครเนี่ยที่มีแหวนงูอยู่แล้ว 400,000 เปิดแค่ 2 หน้าครับ 2 หน้าเท่ากับ 16 วงพอดีเหมือนเดิมนะครับ 2 หน้าเท่ากับ 16 วงเปิดได้ถึงพอดีเลยนะสำหรับคนที่เปิด 2 หน้าหมดนะครับ ก็จะมีอันนี้4 วง แล้วก็อันนี้ 8 วงเท่ากับ 12 นะครับ 13 นะครับ 14 นะครับ 15 แล้วก็เปิดง่ายๆว่าเปิด 100 roll ครับ เปิด 100 roll อ่ะทั้งหมด 16 ครั้ง พอดี 16 วงเป๊ะๆนะครับ หาเพิ่มเติมก็แล้วแต่แต่ละคน แต่ว่าจานเนี่ยจะติดขาดเรื่องจานขาดงูเนตรมายาอีก 7 วงเลยนะครับจานมีแค่130,000ป่าวะ มันค่อนข้างจะลำบากที่จะทำขึ้นรุ้งนะครับ การลำบากก็ ต้องเอาที่ไหวครับ โดยหน้าแรกนี้นะครับก็ของรางวัลจิปาถะดีสุดคงเป็น skin นารีนะร่างนี้นะครับกลับมา return ให้กับเรานะครับ แล้วก็หน้า 2 จะเป็นกระดูกนี่ส่วนปีกเลือกรับของรางวัลได้นะครับ หวังว่า 6 ดาวจะได้ออฟสีลุงที่ต้องการนะ อันนี้ก็ต้องหวังกันอีก 1 ทีนะครับ แล้วก็ในแหวนนี้จะมีแหวนที่เลือกออฟได้อยู่ด้วยนะครับ ดูดีๆก่อนเลือกนะครับ ดูดีๆก่อนเลือกใจเย็นๆก่อนเลือกนะครับ โดยแต้มนี้สามารถหาได้จากการที่เล่น quest ประจำวันครับ quest ประจำวันเนี่ยสูงสุดเราจะได้ 50 50 50 50 แล้วก็ข้างบนเป็น อีก 50ป่ะวะ100นะครับเท่ากับว่า100นะครับ200นะครับ300ได้วันละ300นะครับทั้งหมดมีกิจกรรมทั้งหมด6วันถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะครับ 6วันให้เราเนี่ยสามารถมาหากันได้เท่ากับว่า
今天。
1,800 ก็แทบจะได้เปิดหน้าแรกครบแล้วนะ แทบจะได้หน้าแรกครบแล้วครับหน้าแรกก็ได้4วงแล้วก็เปิดอันนี้ไปด้วยน่าจะได้มั้งเนี่ย อีก2อันอ่ะก็เป็น6วงพอดีแสนปีพอดีเลยสวยเลยบวกเพชรอีกนิดนิดนิดหน่อยๆนะครับโดยแพ็คเพชรที่อาจารย์จะแนะนำนะครับมันก็จะมี เขาเรียกว่าราคาถ้าเป็นราคาประหยัดมันจะต่างกันไม่เยอะมากครับประหยัดสุดจะเป็น480คูณ2เป็น960นะครับเห็นไหม ก็ซื้อไปเลยครับแล้วก็อันนี้จะเป็น980นะครับคือไอ้4ครั้งนะครับแต่จริงๆเนี่ยเรามีเวลาค่อนข้างเยอะนะครับเรามีเวลาค่อนข้างเยอะส่วนแพ็คเติมเงินเนี่ยก็ Stella ได้สำหรับคนที่จะเติมนะครับ 1,400 ในราคา 1,000 ก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมวันที่28นะครับจะมีแหวนที่เป็น แหวนพี่หมีกับแหวนหมาสามหัวที่ใครขาดเนี่ยมาวันที่28ในหอ OR นะครับอันนั้นแทบจะใช้เพชรล้วนๆเลยนะครับก็คำนวณการใช้ดีๆสำหรับคนที่จะเอา2ตู้แต่ให้อาจารย์แนะนำนะครับอาจารย์แนะนำว่า ตัวอาจารย์เองอาจา
我已率先摘取神奇的桂冠。
รย์สนใจแหวนทางด้านของแหวนควบคุมมากกว่า เพราะว่าแหวนพี่หมีมันมาในกิจจุดพลุนะครับแต่เนื่องด้วยอาจารย์ขาดอันนี้อยู่ครับเนี่ยอันนี้อาจารย์มีแค่แสนเดียวอะถ้าแหวนพี่หมีมาก็ฟิลขึ้นลุงไม่ได้อยู่ดีอะอาจารย์เองก็อยากฟิลอันนี้ให้ขึ้น200,000เหมือนกันแต่ก็ต้องดูอีกทีว่าอะไรยังไงถ้าสมมุติว่าแหวนพี่หมีมาในตรงกิจกรรมตรุษจีนในอนาคต
我已率先。
ไปเปิดจุดพลุเอาก็ไม่ได้เลวร้ายที่คิดไว้นะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าการในวันที่28สำหรับหอ OR แหวนมาอีกนะครับโอเคอันนี้เรามาพูดถึงแหวนนี้กันก่อนนะครับก็มา เราสนใจแหวนนี้กันก่อนนะครับ ซื้ออะไรราคาประหยัดมาละ โอ้แต่หน้าแรก 2,500 นี่เปิดวันแรกไม่น่าจะหมดนะแต่อาจารย์ก็แนะนำไว้นะครับแหวนนี้ดีจริงๆนะทำแสนปีไว้ได้ก็ถือว่า success นะกดข้ามเลยครับ อึ๊บ โอ้โห ได้หินนะครับ อันนี้2อัน skin ไม่ออกอันนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ สงสัยจะต้องซื้อ คิดว่าจำนวน2ครั้งในทุกๆวันไม่น่าจะพอครับ อ่ะวันนี้ โอ้โหหมดไป 5,000 เพชรแล้วเนี่ยเพชร 18,000 หายไปอย่างเร็วครับ หายไปเร็วมากครับเพชร 18,000 ของเราที่อุตส่าห์ดองเอาไว้นะครับก็มาหนักๆแค่วันแรกๆนี่แหละไปปึ๊บ มาแล้วครับได้อะไรอุ้ย crit rate สูงไม่ต้องการเลยนะครับ ปึ๊บ อุ้ยสูงอีกแล้วได้ skin มาแล้วครับได้ speed โอ้ speed ตันไม่ได้หรอ speed ตัน speed สูงไม่ค่อยดีได้ skin มาแล้วครับ เปิดใช้งานไปเลยครับนี่โดยดาลีนี้นะครับจะบวกเมื่อวิญญาณเราฝ่ายเราตายเนี่ยศัตรูทั้งหมดได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก 20% นะครับก็ใน PVP นะครับเพราะว่าธรรมดาเราคงไม่ตายหรอกนะครับ ไป อุ้ยสูงอีกแล้ว crit rate อึ๊บ ได้กลางครับ ATK โอหน้าแรกไปแล้วครับหน้าแรกเราหมดไปแล้วครับ ได้กลางอีกอ่ะ อันนี้ไว้เลือกได้แล้วก็ อันนี้จะเป็นกล่องกระดูกนะครับแล้วเป็นกล่องสุดท้ายไอ้กล่องกระดูกฟิวชั่นน่าจะอยู่หน้า3โอ้โหไม่ให้ด้วยต้องเปิด30ครั้งก่อนถึงจะให้ไปแม่ใจร้ายเหลือเกินนะครับก็ประมาณนี้สำหรับฐานะของกิจวงล้อดังนั้นเนี่ยใครจะเปิดอะไรยังไงนะครับคำนวณอะไรกันดีๆหลายๆอย่างส่วนแหวนที่เอาแหวนไว้ให้เลือกอะครับถ้าเป็นความรู้สึกจานนะจานจะยังไม่รีบเลือกเพราะว่าเผื่อไปเปิดก่อนจะจบกิจกรรมอะ เผื่อได้ที่ต้องการ สปีดตันจะได้เลือกอีกวงหนึ่งที่ตรงข้ามกันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแหวนเลือกอีกทีนึงอ่ะมันอยู่ไกลเลยคือ130ซึ่งเอาอาจจะเปิดไม่ถึงเราจะเปิดแค่100เดียวนะครับเปิดอีก50เพื่อเอาแค่อันนี้ก็เพียงพอแล้วก็ถ้าจารย์แนะนำอีกหนึ่งส่วนนะครับจะเป็นแพ็คเติมเงินรายวัน19บาทได้รับอันนี้100อันนะครับ6วันนะครับ6วันเราก็ได้อีก600นะครับรวมถึง6วัน 2 6 8 4 840เพชรก็ถือว่าไปซื้อได้2แพ็ค อันนี้ถือว่าซื้อได้2แพ็ค19บาทนี้ได้อีก2แพ็คเลยสำหรับซื้อที่เป็นเพชรนะก็ถือว่าดีนะครับ6วันอันนี้สำหรับใครที่จะเพิ่มเติมอีก600เพชรไปนะครับเล่นฟรีเมื่อกี้เราได้ 1,800 600 2,400 เอ้ยเปิดหน้าแรกเกือบหมดเลยนะเปิดหน้าแรกเกือบหมดเลยนะครับอันนี้จันได้มากี่วงแล้วไม่รู้เดี๋ยวขอดูแป๊บนะครับ จันเปิดแค่หน้าแรกนะจันเปิดแค่หน้าแรกหมดไปนะครับ ก็ แหวน5วงครับอุ้ยขาดวงเดียวครับเอ้ยได้ครบนี่1 2 3 4 5 6 6วงครับเท่ากับว่าใครจะทำแสนปีเนี่ยใช้งบประมาณถ้าวันเดียวนะถ้าวันเดียวประมาณเกือบ5,000เพชรนะครับแต่ว่าแนะนำว่าเล่นรายวันทุกวันคุณมีเวลาเล่นครับคุณมีเวลาเล่นรายวันจะคำนวณแล้วประมาณ เติม19บาททุกวันมันประมาณ 2,400 ใช่ไหมแล้วก็ใช้เพชรหนุนไปอีกสักแพ็คหนึ่งก็ได้2แพ็คก็ได้ได้แน่นอนแสนปีไว้ใช้งานกันแบบสบายๆแล้วแค่นี้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับทุกคนได้นะครับสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหรือเปล่านะอยากเปิดต่อจังเลย โอเคครับก็ต้องหักห้ามใจกันไปก่อนนะครับเพราะว่าเวลากิจกรรมมีเยอะเราค่อยๆเปิดเน้นฟรีไปก่อนแล้วค่อยแบบไปอัดแน่ในช่วงเวลาเฟสท้ายๆคำนวณให้แบบมันพอได้สิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้จันเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรักแฮฟฟันก็ให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเปิดกันอย่างมีสตินะครับใครคำนวณแหวนอะไรยังไงก็คำนวณกันดีๆเพราะว่าวันที่28ยังมีแหวนที่เป็นแหวนพี่หมีกับแหวนหมาสามหัวมาอีกใครจะข้ามไปเอาในรอบจุดพลุหรือว่าไปเอาในรอบ3ปีก็ได้ถ้าอาจารย์แนะนำจันว่าแหวนช้างค่อนข้างสำคัญและมี ผลประสิทธิภาพที่ดีมากกว่านะครับถ้าทำถึงขั้นรุ้งได้อะไรเงี้ยนะครับถือว่าดีมากๆเลยก็ลองดูว่าแต่ละคนมีทรัพยากรหรือว่าแหวนที่อยู่ในกระเป๋าพร้อมฟิวชั่นแค่ไหนก็เลือกแหวนที่เราสามารถทำฟิวชั่นเป็นรุ้งได้มันจะให้ผลลัพธ์ที่ได้เร็วและดีมากกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากตามเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย